สวัสดีค่ะ <laughs>
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้ <coughs> เป็นวันเกิดของน้องพิมพ์นะคะ
ใช่ห้ามิถุนายนนะคะ
ห้ามิถุนาของทุกปีนะคะ
เพื่อน เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆอวยพรให้น้ำพิมพ์หน่อยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ราชบุรีนะคะ อยู่อาณาจักรเคียงผา เป็นคาเฟ่นะคะ แล้วก็เป็นบ้านคนนะคะ แล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วยนะคะ เขาให้ถ่ายให้ถ่ายแค่รอบนอกนะคะ คาเฟ่จะอยู่ด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
ด้านในเขาไม่อนุญาตให้เข้าไปถ่าย
ใช่เขาไม่ให้เข้าไปเป็นบ้านคนนะคะ เขาอยู่
ถ่ายได้แต่ตรงนี้
ส่วนพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าเขาให้ถ่ายแค่รอบนอกได้ สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก แล้วก็อากาศดีด้วย ตรงนั้นเป็นภูเขาสวยมาก สูงมาก <coughs>
ใครที่สนใจอยากมานะคะ ก็ต้องมาที่
เคียงผาค่ะ
ใช่
<coughs> อยู่ราชบุรีนะคะ ก็ออกจากเมืองราชบุรีมานิดเดียวค่ะ เลยอุทยานหินเขางูมานิดเดียวค่ะ อยู่ซ้ายมือ อยู่สังเกตอยู่ปากซอยจะเป็นปั๊มน้ำมัน พี ที นะคะ พอเห็นปั๊มน้ำมันปุ๊บเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ ตรงเข้ามาไม่กี่กิโลค่ะ ก็ถึงแล้วค่ะ ทางเข้ามานี่ก็สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มีทางเข้ามาถ่ายไว้ให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวจะรวมๆคลิปไว้ให้ดูค่ะ <coughs> ด้านหน้าอาณาจักรก็จะเป็น <laughs> เป็นเนี่ยค่ะบ่อเป็นแม่น้ำสระเป็นสระเล็กๆข้างหน้าเนี่ยค่ะ ช้างมีช้างด้วยค่ะ ช้าง มืดจัง ตอนนี้เราถ่ายอยู่ประมาณห้าโมงกว่าแล้วค่ะ เวลาประมาณห้าโมงกว่านะคะ จะให้ดูบรรยากาศ เราก็ไปถ่ายรูปเล่นมาหลายรอบแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปด้านหน้าละ <coughs> ก็จะมีเรือปั่นให้ด้วยนะคะ พิมพ์เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนู้นกันนะ ทางเข้า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง แม่ขอถ่ายรอบๆให้ <coughs> เพื่อนๆดูก่อน วันเกิดน้องพิมพ์ก็เลยพาเขามากินของอร่อยๆหน่อยนะคะ ราคาก็มีตั้งแต่ห้าสิบบาทขึ้นไปอะค่ะ กาแฟชาเขียวชา มีอาหารด้วยค่ะ พวกสปาเกตตี้ พวกผัดขี้เมาอย่างเงี้ยค่ะ ทั่วไป <coughs> ราคาก็ร้อยกว่าบาทเงี้ยค่ะ อาหารก็มีหกสิบบาทก็มีค่ะ ห้าสิบเก้า หกสิบ มี มีตั้งแต่ห้าสิบบาทขึ้นไปอะค่ะ ก็คือราคาจับต้องได้ซื้อได้อะค่ะ ทางเข้าก็จะให้แลกคูปองนะคะ ห้าสิบบาท แต่ว่า ห้าสิบบาทก็จะ <coughs> เอามาแลกเป็นอาหารกาแฟอะไรได้ค่ะ แลกซื้อได้ ส่วนที่จอดรถก็มีเพียงพอนะคะ ที่จอดรถกว้างมาก แล้วก็ขับรถยนต์หรือขับมอเตอร์ไซค์มาก็ได้ค่ะ ที่จอดรถยนต์ก็มี ที่จอดมอเตอร์ไซค์ก็มีค่ะ จอดฟรีค่ะ ไม่เสียตังค์ เสียแค่คูปอง ซื้อคูปองค่าเข้า ห้าสิบบาทอะค่ะ ไปแลกอาหารได้
ใครสนใจอยากมานะคะ มาเที่ยวมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็มาได้นะคะ
ใช่ก็
ที่เคียมผานะ
<coughs> อยู่ใกล้กรุงเทพด้วยค่ะ แล้วก็ขับรถมาไม่ไกลนะ
ชอบ
พาครอบครัวมาเที่ยวได้นะคะ
ใช่ค่ะ
<coughs> อยากให้มาเที่ยวกัน
พาลูกหลาน
แล้วก็ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนมาเลยค่ะ เพราะว่า
เป็นยุคโควิด
เรา ทาง <coughs> ถ้ายุคโควิดเขาก็ทางเข้าก็คือเขาจะมี เขาเรียกว่าเหมือนไอพ่นน่ะ พ่นแอลกอฮอล์พ่น แล้วก็มีวัดไข้ด้วยอะค่ะ วัดไข้ตรวจอุณหภูมิ แล้วก็ <coughs> คือไม่มีคนอะ มันก็คือไม่แออัดอะค่ะ ก็มาได้ คนไม่ค่อยมี เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยว่างๆก็มานะคะ โอเคค่ะ ไว้คลิปหน้าเราไปไหนเราจะถ่ายลงให้ดูอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ พิมพ์บ๊ายบายเพื่อนๆ
บ๊ายบาย